อีกสักครู่นะครับ ขบวนรถด่วนที่ สามสิบเอ็ด ทักษิณารักษ์นะครับ กำลังจะผ่านสถานีรถไฟไสใหญ่ครับ วันนี้รถด่วนทักษิณารักษ์ก็ ช้า หนึ่งร้อยหนึ่ง นาทีครับ กำลังจะผ่านสถานีรถไฟสายใหญ่นะครับ รถจาก Hitachi สี่ห้าศูนย์ห้าทำขบวนนะครับ